การใช้สารป้องกันกำจัดโรคพืชในข้าวโพดจะแนะนำตั้งแต่ระยะเวลาการพ่นการใช้สารที่ให้ตรงกับโรคจะช่วยทำให้การป้องกันกำจัดโรคในข้าวโพดทำได้ดีมากยิ่งขึ้นโรคเชื้อราในข้าวโพดที่ชาวไร่ข้าวโพดมักจะเจอกันจะแบ่งได้ออกเป็นสักประมาณ หกถึงเจ็ด อย่างจะมาแนะนำสารป้องกันกำจัดที่สามารถครอบคลุมแล้วก็ป้องกันกำจัดโรคข้าวโพดได้เกือบทุกโรคเลยนะครับทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าโดยหลักการของการใช้สารป้องกันกำจัดโรคพืชการพ่นป้องกันจะได้ผลกว่าการที่เกิดโรคแล้วหายาไปพ่นส่วนใหญ่เรามักจะรอให้เกิดโรคก่อนแล้วถึงจะหายาไปพ่นการใช้สารป้องกันกำจัดโรคพืชการรักษาจะยากแล้วจะหยุดระบาดได้ค่อนข้างยากอยากให้ทุกคนดูภาพที่ผมโชว์ให้ดูหน้าจอนะครับว่าโรคที่เข้าทำลายพืชพืชทุกชนิดเลยเข้าทำลายโดยใช้ระยะเวลาจะค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่ในเซลล์แล้วก็จะค่อยๆแตกสปอร์หรือเกิดสปอร์แล้วก็สุดท้ายคือเข้าไปทำลายพืชการพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราผมเลยแนะนำให้พ่นตั้งแต่ช่วงเล็กๆเป็นหลักการป้องกันโรคพืชที่ได้รับการยอมรับการทั่วโลกเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายว่าจะพ่นระยะไหนยังไงดีนะครับการนับอายุข้าวโพดตามหลักสากลเราจะเรียกว่าการนับเป็น V นะครับการนับเป็น V คือการนับตั้งแต่หูข้าวโพดโดยนับจากใบแรกจากโคนต้นล่างสุดเป็นเกณฑ์ในการบอกระยะตั้งแต่ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ และเมื่อไหมออกมาจะนับเป็น R เช่น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม การพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อโรคให้คุมโรคข้าวโพดได้นานชาวไร่ข้าวโพดพ่นตั้งแต่ช่วงใบระยะ วี หนึ่ง สารป้องกันกำจัดโรคในข้าวโพดที่ได้มีการวิจัยจาก The Corn Disease Working Group หรือคณะทำงานโรคข้าวโพดประเทศสหรัฐอเมริกาที่ได้ทำการทดสอบสารป้องกันกำจัดโรคในข้าวโพดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ได้มีรายงานว่าสารป้องกันกำจัดโรคในข้าวโพดที่ออกฤทธิ์ได้ดีและคุมโรคได้นานกว่า สามสิบ วัน คือกลุ่ม สิบเอ็ดบวกสาม แปลงทดลองของ The Corn Disease Working Group ได้สรุปมาว่าสารที่ออกฤทธิ์ในการป้องกันกำจัดโรคในข้าวโพดได้ดีที่สุดได้แก่อะซ็อกซิสโตรบินบวกโปรพิโคนาโซลอะซ็อกซิสโตรบินบวกโพพิโคนาโซลมีความสามารถในการป้องกันกำจัดโรคในข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นโรคราสนิมราน้ำค้างใบจุดใบไหม้ได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับสารตัวอื่นๆโดยพ่นได้ตั้งแต่ข้าวโพดเริ่มเห็นหูตั้งแต่ระยะ วี หนึ่ง เป็นต้นไปและอะซ็อกซิสโตรบินบวกโปรพิโคนาโซลเมื่อพ่นไปแล้วยังป้องกันกำจัดโรคได้นานให้พ่นซ้ำติดต่อกันสองรอบห่างกัน สิบสี่ วันหรือถ้ามีความชื้นสูงก็อาจจะขยับรอบพ่นขึ้นมาหน่อยได้เลยนะครับ โดยการพ่นป้องกันกำจัดเชื้อราควรสลับกลุ่มยาเมื่อพ่นได้ สองถึงสาม ครั้งสารที่แนะนำให้เอามาสลับกับกลุ่ม สิบเอ็ดบวกสาม เพื่อพ่นในช่วงไหมจนถึงเก็บเกี่ยวก็เช่นไทโอฟาเนตเมทิลกลุ่มหนึ่งไดเมโทมอฟกลุ่ม สี่สิบ แมนโคเซปบวกไซม็อกซานิลกลุ่ม เอ็ม ศูนย์ สาม บวก ยี่สิบเจ็ เจ็ด หรือในกรณีที่มีโรคมาบ้างแล้วต้องใช้ยาสัมผัสบวกไปด้วยก็จะมีตัวแนะนำเช่นอะซ็อกซิสโตบินบวกคลอโรทาโลนิลคลอโรทาโลนิลบวกเมทาเลซิลเอ็มแมนโคเซปบวกไซม็อกซานิลที่แนะนำไปตัว สิบเอ็ดบวกสามอะซ็อกซิสโตบินบวกโปรพิโคนาโซลถ้าเกิดกรณีเราหาซื้อไม่ได้ก็ยังมีกลุ่ม สิบเอ็ดบวกสาม ตัวอื่นๆที่มีฤทธิ์ในการป้องกันกำจัดโรคข้าวโพดได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเช่นไดฟิโนโคนาโซลบวกอะซ็อกซิสโตบินไดฟิโนโคนาโซลบวกโปรพิโคนาโซลไพลาโคสโตบินบวกอีพ็อกซี่โคนาโซลสามารถเลือกหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับชาวไร่ข้าวโพดที่กำลังหาสารป้องกันกำจัดโรคในข้าวโพดเอาไปพ่นเพื่อลดการเกิดโรคในข้าวโพดขอบคุณมากครับ